สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมบ่าวหนุ่ยนะครับวันนี้ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูรถเกี่ยวคูโบต้า DC 95 นะครับ ปะทะ เจ้าช้างไวไฟนะครับถ้าดูไม่ผิดเพราะว่ามัน อะไรเห็นไหม สีเหลืองๆสีแดงนู่นครับ เกี่ยวข้างกันเลยครับ กับรถเกี่ยวเสี่ยเจษ รู้สึกว่าคนขับ ยังไม่ดันนะครับตอนนี้ยังแบบเรื่อยๆอยู่ครับ คนน่าจะยังไม่เครื่องร้อนมั้งครับ เอาเจ้าไปคนนะ หลังจากเมื่อคืนเลิกไป5 ทุ่มนะครับ เช้านี้ก็มาดันกันต่อ พิกัดอยู่ที่บ้านกลางตำบลเขาจังหวัดสารคามนะครับมหาสารคามของเรานี่เอง นะครับ เรื่อยๆนะครับไม่รีบ เดี๋ยวรถมีปัญหามานี่อายเขาเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าอยู่ข้างกันเลย กับรถเกี่ยวเจ้าช้าง เมื่อวานนี้มีปัญหาครับสายพานขาด อ้าว เป็นอะไรอีกแล้วนะ เป็นยังไงอีกแล้วนะ ฮะ เออ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ อ้าว มาชมกันต่อนะครับ เมื่อกี้นึกว่าจะมีปัญหา แค่จอดกินน้ำ เพราะว่าตรงนี้มันเข้าล้มครับ วันนี้เสี่ยเจตสั่งออกมาคันเดียวแล้วครับ อีกคันหนึ่งต้อง รอช่างศูนย์มาซ่อมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออกวันนี้ ปล่อยมาแค่คันเดียว เหมือนเดิมครับ ผมมารถ6ล้อคันเดียว มาคนเดียวอีกตามเคย ไม่ได้ไปกับลูกพี่เลยครับวันนี้ นู่นครับ อยู่ใกล้กันเลยครับ แหมดันไม่ได้เลยครับ เจอข้าวล้ม แล้วก็ล้มมั่วเลยนะครับ เรื่อยๆนะครับ ไปเลยนู่นปะทะกันเลยครับ ตัวนี้ผมไปสอบถามเจ้าของมาแล้วนะครับว่า เอาไปตาก น่าจะตากไว้กินเลยครับ เป็น ข้าวเหนียวครับ งานนี้ข้าวเหนียว เอาไปดันไปใกล้กันหัวหน้า ดันใส่ให้จักบาทกันนะนี่ โอ้ปะโถ ของเขาก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ มาดูมุมไกลกันบ้างนะครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ เดินมาข้างหลัง ผมว่าอยู่ทำไมรถมันช้าๆ ข้าวมันล้มนี่เองครับ ดูครับ รถใหญ่ใกล้เสร็จแล้วของเขา ของเราก็เรื่อยๆได้อยู่ครับ ดูครับ ควายนอนสบายเลย ตอนนี้น่าจะเป็นของวิไลฟาร์มครับ งานนี้ปะทะกันเลยครับ ว้าที่ดู ของรถใหญ่เกี่ยวอยู่ตรงนั้นคือข้าวหนานะครับที่ผมมองดู งานนี้หัวหน้ายอง ดันบ่ได้เลยครับ แดดค่อนข้างร้อนครับวันนี้ แต่ก็ยังดีครับเพราะว่ายังมีลมอยู่ครับ อย่างเมื่อวานนี้ไม่ไหวครับร้อนอบอ้าวทั้งวันเลยครับ นู่นครับนายหน้า ยืนดูรถเขาเลยไม่ดูรถตัวเองสินายหน้า ไม่ไหวครับ ผมอยากลงไปถ่ายให้ ดูแบบใกล้ๆนะครับที่แบบ ใกล้เลยครับเพราะว่ามันมีน้ำผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ผมจะยืนอยู่ข้างบนนี่แหละครับ ว่าทาครับเป็นแน่นอนนี่ดีวะ อ้าว เป็นอะไรอีกแล้วนะ เดี๋ยวเกี่ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยว นู่นครับรถดำรอใส่ข้าวอยู่ ถนนใหญ่นู่นครับลงมาไม่ได้ ส่วนคันของผมก็นู่นจอดอยู่ไกลเลยครับ นู่นเห็นไหมครับเขียวๆ ส่วนคันนั้นน่าจะมาใส่ของรถ เจ้าช้างนะครับ เดี๋ยวไปเจอตอนใกล้ๆกัน เพราะว่ามันอยู่ไกลผมไม่อยากซูมนะครับ มาชมกันต่อครับ นู่นครับของเขาใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมต้อง ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ลูกพี่โทรเข้าครับเมื่อกี้นี่ น่าจะถามอะไรนี่นะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ